สวัสดีครับ อันนี้ก็ เลือกเลือกหุ่นมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยที่เกมนี้กำเนิดมานะครับ ก็ จะเอาหุ่นรุ่นแรกๆไปลง ลงสนามไปเป็นภาระเพื่อนอีกสักหนึ่ง อี พี อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ War Robot ภาระเพื่อน มาครับ อันนี้เอาหุ่นรุ่นแรกเลยมาลงสนามใหม่ ดูซิจะเป็นยังไง เราจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนครับ ไปเลยเราวิ่งไปเลย ว่าไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ได้วิ่งเร็วนี่นะ วิ่งวิ่งตามเขาไม่ทัน ตึ๊ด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 อืม ดูซิว่า เกมนี้เราจะรอดเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่า ไม่มีกล่องพยาบาลที่จะรักษาเลือดได้ เดี๋ยวเราซุ่มยิงอยู่ไกลๆได้ไหม นี่แน่ เราก็คิวได้นะ ช่วยคิวได้นะ ตอนนี้ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนหน่อย ตอนนี้เรายึดเสาสัญญาณไปได้สองเสา อืม ตะกอเปี้ยน เอาไง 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 เสา ตอนนี้กำลังชิงเสาที่สามกันอยู่ เดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนก่อน ถ้าเราคิวตัวนี้ช่วยเพื่อนคิวตัวนี้ได้เราก็จะได้เสานี้ เอาละ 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 โดนแล้ว โดนแล้ว เร็วเร็วเพื่อนช่วยหน่อย เรายึดเสาไปได้ งั้นเดี๋ยวลองเอาตัวนี้ ตัวนี้ตัวกระโดด หุ่นขนาดกลาง ตอนนี้เรายึดไปได้แล้วทั้งหมดห้าเสา เพื่อนยึดนะครับ ไม่ใช่ผมเลย กระจายกำลังกันอยู่ ทั่วพื้นที่ เดี๋ยวช่วยยิงรถเกาะหน่อย ยึดไปทั้งหมดห้าเสาแล้ว เอาเกมนี้ก็ชนะเฉย <laughs> อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนเขาเอาหุ่นมาดีนะครับ แต่ผมจัดชุดหุ่นรุ่นเก่ารุ่นแรกเลยครับ อี พี สองก็สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์และฝากกด ซับสไครบ์ ช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก